สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้า วันนี้นะคะ ชาวกรกฎ อาจจะไม่ตรงกับชาวกรกฎบางท่านก็ต้องขออภัยณที่นี้จริงๆนะคะ ลัคนาสถิตอยู่ราศีกรกฎก็ดูได้เช่นกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์ของคุณ คุณรู้ว่าอยู่ตำอยู่ตำแหน่งของกรกฎก็ดูได้ค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวกรกฎ ชาวกรกฎคะสำหรับคนที่มีครอบครัวค่ะนะคะ คู่รักครอบครัวช่วงนี้มีแต่ปัญหาเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ที่เรามองว่าคุณหรือคู่ของคุณก็ได้ อาจจะมีเรื่องวุ่นๆในเรื่องของงาน หรือทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้นะคะ จนบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหา ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ ที่ลักษณะว่าช่วงนี้เขาอาจจะทำอะไรตามอำเภอใจสักนิดนึงนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าความคิดเห็นของเขากับคุณอะตกลงตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของธุรกิจใหม่ก็เป็นไปได้ด้วย ในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่อะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่เราก็มองเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวกรกฎกับครอบครัวนะคะลุยงานอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ ลุยงานพยายามสะสางงานค่ะนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวอยู่ร่วมกันเท่านั้นเองนะคะ ชาวกรกฎก็คิดว่าก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่จังหวะที่คุณอาจจะมีการริเริ่มงานใหม่ด้วยก็เป็นไปได้ด้วยนะ เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นค่ะนะคะ คนที่มีประเด็นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วล่ะนะคะ คนที่มีประเด็นเหมือนกับความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับมีคู่แข่งอะนะคะ เรามองเห็นแบบนี้มากกว่านะคะ หรือมันมีอุปสรรคเต็มไปหมดเลยทำให้คุณมองไม่เห็นว่าทางออกหนทางที่ดีที่สุดอะนะคะ มันจะไปกันตลอดรอดฝั่ง เรามองว่าคุณน่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ แล้วเราก็มองเห็นว่าลักษณะตรงนี้มันไม่ใช่แค่ว่าคุณเว้นระยะห่างนะคะ เราเห็นว่าคุณน่าจะจบกันมา ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุหรือ เรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ โรคเครียดถามหาค่ะ ชาวกรกฎ มาดูค่ะ เขาคนนั้นของคุณค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของชาวกรกฎ โอ้ เป็นเพราะอารมณ์มากกว่าไหม เป็นเพราะอารมณ์โกรธอะค่ะ หรือเป็นเพราะอารมณ์ที่คุยกันไม่ลงตัวมากกว่านะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเขาออกจากไปเลยอะเรามองว่าเขาออกจากชีวิตของคุณไปเลยอะค่ะนะคะ เลือกที่จะเทเรามองว่าเลือกที่จะเทนะ เพื่อโฟกัสเพื่ออนาคตวันข้างหน้าของเขาอะจริงๆแล้วเขาตัดสินใจนะคะ เรามองว่าหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนอยู่ในห้วงจังหวะที่ว่ากำลังตัดสินใจก็ได้นะคะ พร้อมที่จะจบแล้วนะคะ ตรงนี้ อือหือโอเคค่ะต่างคนน่ะเรามองว่าน่าจะต่างเป็นเพราะอารมณ์เป็นที่ตั้งด้วยไหมมีเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาด้วยไหมนะคะมันก็เลยมีตัวเลือกนะตรงนี้ ส่วนตัวเขาเองถ้าเป็นตัวเขาเองมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะก็พร้อมที่จะเลือกตัดจบกับคุณนะคะเพื่ออนาคตวันข้างหน้าของเขาคือความคิดเห็นส่วนตัวของเขาจริงๆและเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาจริงๆที่เขาสื่อออกมาแบบนี้ให้คุณรับรู้นะคะว่า เลือกที่จะเทเพราะอาจเพราะมีความรักครั้งใหม่ที่มันมองเห็นอนาคต อย่างเช่นตัวตนของคุณกับเขามันก็น่าจะมีอุปสรรคจริงๆแหละที่มันมองไม่เห็นจุดที่ว่ามันจะไปต่อได้อะนะคะ ว้าวรักสามเศร้า นะคะมีรักครั้งใหม่เข้ามาทำให้เลือกไปข้างหน้าเลือกคนอื่นนะคะที่ไม่ใช่คุณนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็น่าจะจบจริงๆส่วนตัวคุณก็น่าจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วล่ะนะคะโฟกัสอย่างเดียวค่ะไป ไปเริ่มต้นที่งานนะคะไปสนใจเรื่องหน้าที่การงานซะดีกว่าเรื่องของเขาเหมือนกับไม่อยากจะรับรู้แล้วนะคะรู้ไปก็เครียดเท่านั้นคิดไปก็ เอ่อเครียดนะคะ มาดูค่ะความในใจของชาวกรกฎนะคะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะ เดี๋ยวมาดูความในใจของชาวกรกฎนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอยู่แล้วด้วยนะคะความในใจของคุณน่ะคุณอยากจะบอกว่ามันก็ไม่โอเคอยู่แล้วล่ะความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันก็ไม่ได้นิ่งเลยไม่ได้แน่นอนเลยไม่ได้มีความอะไรไม่ได้มีอะไรที่มา การันตีความมั่นคงในความสัมพันธ์เลยนะคะ ทำให้ชาวกรกฎช่วงนี้ ก็อย่างเช่นที่บอกละค่ะนะคะคุณไปสนใจในขอขออย่างเดียวความรักของคุณกับคุณพักใจแต่คุณขอความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเดียวก็เพียงพอละนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ไม่นิ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องตรงนี้มันมีเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของคนในครอบครัวหรือเรื่องหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นของคุณกับเขามันไม่เคย มันไม่เคยไปด้วยกันได้ดีนะคะ มันเป็นเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของคนของคุณหรือตัวตนของคุณก็ได้นะคะที่มันบ่งบอกได้ว่ามีลักษณะนิสัยเจ้าชู้นะคะทำตัวเจ้าชู้ไก่แจ้ทำตัวไปมีคนอื่นนะคะ ก็มันจะชัดเจนแล้วก็เพราะว่าที่คุณจบกันกับกับเขามาเนี่ยมันมีความรักคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะ โอเคค่ะถึงแม้ว่าคุณจะแอบฝันว่าสักวันหนึ่งนะคะเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกันกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณแค่ฝันน่ะนะคะแค่ฝันเลื่อนลอยแค่คิดเลื่อนลอยไม่ใช่ใช้ความฝันดีกว่า แค่ว่าความคิดเลื่อนลอยเท่านั้นเองว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ก็ยังแอบมีหวังบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แอบมีหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับเข้ามาเคลียร์อะไรกับคุณนะคะเคลียร์ประเด็นอะไรกับคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ตัวตนของคุณนะคุณยังมองเห็นเขาว่าคุณเอ่อเขาก็คือคนที่คุณมีใจให้นะคะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะยังแบบว่ายังรักอะมองเห็นว่าเขาก็ มีคุณค่ามีค่าทางใจสำหรับคุณอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ชี้ชัดแล้วนะคะว่า ทุกอย่างมันย่อมเกิดขึ้นนะคะคุณทุ่มเทใจไปแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะมันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ความพัวพันตรงนี้ต่อให้คุณรักเขามากยังไงนะคะเขาก็ไปมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกเขาต้องใช้คำว่าเขาไม่รู้จักพอนะคะตรงนี้ไม่รู้จักพอเลยทำให้คุณเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ อีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์ของคุณมันระหองระแหงอยู่แล้วด้วยมันไม่ได้มีความมั่นคงอยู่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าความในใจของเขาจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้นะ อาจจะเพราะไกลกันด้วยไหมนะคะเขาฟ้องมาแบบนี้อาจจะเพราะไกลกันด้วยค่ะนะคะอาจจะเพราะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องระยะทางบางคู่นะคะบางคู่อาจจะขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะ อาการเหมือนแบบพวกรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรประมาณนั้น จบค่ะอิสระต่อกันจริงๆค่ะมันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะที่ว่ามันมองไม่เห็นหนทางว่าจะเขาเรียกว่าอะไร จะมาพูดคุยกันได้นะคะตรงนี้ อาจจะเป็นการห่างเหินเป็นการห่างไกลทำให้เขานอกลู่นอกทางเขาปันใจเขาโกหกคุณนะคะคิดว่าคุณไม่รู้ไม่เห็นนะคะตรงนี้ แอบไปคบหาดูใจกันกับคนอื่นนะคะแอบไปมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ทั้งทั้งที่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณอ่ะอาจจะรู้อยู่ไกลๆก็ได้คุณอาจจะรู้อยู่ห่างๆก็ได้คุณอาจจะระแคะระคายก็ได้นะคะแต่เขาคิดว่าคุณไม่รู้นะคะเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้เรื่องราวกับคุณกับเขาเนี่ยมันก็น่าจะจบกันมาจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอย่างที่เช่นที่บอกแล้วค่ะตัวเขาเองอ่ะมันก็ยื้อมาสักพักแล้วกับคุณนะคะความสัมพันธ์คุณกับเขามันเหมือนกับอาการเหมือนคนจืดจางกันมาสักพักมันไม่มีอะไรดีขึ้นมากกว่านี้แล้วที่สำคัญมันก็เป็นช่องว่างที่ทำให้คุณเขาเข้ามาเสียบในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะมันก็เลยต้องจบกัน มาดูกันค่ะ แนวโน้มนะคะมาดูแนวโน้มบ้างว่าจะเป็นยังไง แนวโน้ม หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนค่ะ อู้ ปล่อยวางแล้วเริ่มทำใจได้แล้วนะคะ เชื่อว่าจากที่คุณยังคงคิดถึงเขายังคงตัดเขาไม่ได้คุณจะพยายามปล่อยวางพยายามทำใจเพราะคุณก็รู้ตัวว่าเรื่องราวตรงนี้ ต่อให้คุณมีความรักมอบให้เขาขนาดไหนแต่ตอนนี้ความรักที่เขามีให้คุณมันมองไม่เห็นแล้วมันไม่มีแล้วนะคะ มันชี้ชัดแบบนี้เลยแหละต่อให้คุณคิดถึงยังไงก็ตามทีมันไม่มีความรักหลงเหลือให้ละนะคะทั้งทั้งที่ใจของคุณนะคุณยังมีความรักมอบให้เขาคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะนะคะคุณพยายามจะเริ่มปล่อยวางแล้วก็จะพยายามเริ่ม เรามองว่าการคบหาคุณกับเขาอ่ะมันนานแล้วมันยิ่งจืดจางนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตัวคุณก็อยากจะเปลี่ยนด้วยละตอนนี้นะคะอยากจะมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วล่ะนะคะไม่อยากจะมายึดติดกับเรื่องราวในอดีตละ คือคิดถึงไปก็เท่านั้นรักไปก็เท่านั้นรู้มั้งว่ารักที่เขามอบให้คุณณปัจจุบันคือการจืดจางนะคะใจมีรักให้เขาแต่เขาเดินออกจากชีวิตของไปแหละของคุณไปแล้วเนี่ยสินะคะมันลำบากลำบนตรงที่ว่าคุณจะพยายามลืมเท่านั้นเองนะคะพยายามจะปล่อยวางที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้พยายามจะเริ่มต้นกับชีวิตของตัวเองนะคะเพราะคุณรู้อยู่เต็มอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่มีหนทางที่ว่ามันจะก้าวข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปได้ก้าวข้าม ช่วงนี้ไปได้นะคะมันไม่มีโอกาสที่ว่าอะไรมันจะดีขึ้นมากกว่านี้นะคะมันก็หยุดอยู่แค่นี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าฝั่งเขาบ้างว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ก่อนหน้านี้คุณอยู่กับเขาอะ เขาบอกมาว่าเขาอยู่เพราะยื้อกันหรือไหม อยู่เพราะภาระหน้าที่กันด้วยไหม อยู่เพราะว่ามีอะไรที่ว่าต้องทำร่วมกันด้วยไหมนะคะความรักมันอิ่มตัวมันจืดกันมาสักพักแล้วอะนะคะทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์สื่อหรือแม้แต่กระทั่งว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขามันมีอะไรที่มันจืดจางกันเขาก็เลยทำอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจนะคะด้วยความห่างไกลด้วยแล้วหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคู่อยู่ไกลกันนะคะทำให้มีคนอื่นเขาเข้ามาเสียบตรงนี้แหละค่ะนะคะคือประเด็นสำคัญ มันเนี่ยมันเป็นความห่างไกลอ่ะจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอยากลองเล่นๆอ่ะ การลองเล่นๆตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดจบระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ การอยากลองเล่นๆการอยากบริหารเสน่ห์การอยากจะทำอะไรไม่ยั้งคิดนะคะมันเกิดขึ้นมาในตัวตนของเขาเองการที่จะทำอะไรที่ว่าลองดูซิลองทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองดูซิว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม ผลสรุปสุดท้ายปัญหามันเกิดจริงๆนะคะตรงนี้ก็ทำได้แต่พยายามปรับตัวปรับใจปรับเปลี่ยนวิถีปรับใจนะคะยอมรับสภาพยอมรับชีวิตความเป็นอยู่ตัวเองทุกวันนี้นะคะ คือก็กลายเป็นกลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นบาดแผลในใจเลยนะคะ รัก แต่ทำอะไรไม่ได้ละนะคะเพราะว่าเขา ทำอะไรก็ตามยึดเอาตัวเองเข้าได้ไว้ยึดถึงว่าตัวเองมีความสุขก็พอยึดถึงแต่ว่าทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะความลุ่มหลงมัวเมามันขึ้นมาให้แล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความลุ่มหลงมัวเมาความอยากได้ใครมีความไม่รู้จักพอทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ต้องจบกันมาดูนะคะว่าบทสรุปของชาวกรกฎค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ บางคนมีบุตรก็อยู่เพื่อบุตรนะคะ บางคนเคยมีลูกก็อยู่เพื่อลูกไปนะคะตรงนี้ เขาบอกมาว่า อืมคุณจะไม่ย้อนกลับมาเจ็บแบบเดิมๆแล้วด้วยศักดิ์ศรีของคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ไม่ยอมง้อไม่ว่าคุณยังคิดถึงเขาไม่ว่าคุณจะเสียใจนึกถึงเขายังไงก็ตามคุณก็จะไม่ยอมง้อเด็ดขาดนะคะชีวิตของคุณคุณยังมีโอกาสวันข้างหน้าที่จะสู้ต่อไปอีกนะคะโอกาสความสุขความสำเร็จอยู่ที่ตัวตนของชาวกรกฎเองทั้งหลายทั้งปวงนะคะคุณพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณสร้างงานด้วยตัวเองคุณสร้างความสุขด้วยตัวเองคุณสร้างอาณาจักรความมั่นคงด้วยตัวเองนะคะคือคุณก็พยายามหาความสุขด้วยตัวเองนั่นแหละทุกสิ่งอย่างนั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่ามันมีอะไรเท่านั้นเองว่า ลักษณะคุณน่ะมีอะไรเท่านั้นเองที่ว่าคุณยังคงสลัดเขาไม่ขาดสลัดเขาไม่หมดนะคะมีหนทางอื่นที่คุณต้องเลือกเดินหรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวกรกฎมันมีอะไรบางอย่างที่มันเตือนคุณไว้ตั้งล่วงหน้าแล้วก็เป็นไปได้นะคะเตือนกันมาก่อนแล้วอะนะคะมันไม่ใช่อยู่ดีจบกันหรอกมันเตือนภัยมาละเซนส์ของคุณมันบอกนะคะมันมีอะไรมาสะกิดคุณอยู่ละว่าเรื่องราวตรงนี้มันก็ต้องจบกันอยู่ดีนะคะ ว้าวชัดเจนมากๆ หนทางนับจากนี้ไปชาวกรกฎเขาบอกมาว่าตัวตนของคุณสำหรับคนที่มีประเด็นนะคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะด้วยศักดิ์ศรีของคุณคุณจะอยู่ของคุณนี่แหละนะคะแบ่งรับแบ่งสู้นี่แหละคืออยู่เพื่อบางบางคนอยู่เพื่อลูกไปบางคนอยู่เพื่อความสำเร็จของชีวิตไปนะคะโดยที่ ไม่จำเป็นนะนะคะเขาบอกมาว่าชาวกรกฎนับจากนี้ไปคุณก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่ได้นะคะไม่อยากจะยึดติดเรื่องราวของความรักเพราะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย สัญญาณเตือนภัยมันมาก่อนหน้านี้แล้วจริงๆนะคะ โอเคค่ะมีสองทางเดินที่คุณต้องตัดสินใจในอนาคตวันข้างหน้าแต่เราก็เชื่อว่าช่วงนี้ชาวกรกฎก็ยังอยู่ในช่วงที่อาจจะมีความสับสนเล็กน้อยนะคะเรามองว่าคุณอาจจะสับสนเล็กน้อยหรือคุณอาจจะตัด ยังยังไม่กล้าตัดสินใจที่ว่าเด็ดขาดมากแต่ศักดิ์ศรีคุณมีคุณน่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละคุณพร้อมที่จะอยู่เฉยละคุณไม่สนใจละนะคะแต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รอคุณก้าวข้ามผ่านไปในอนาคตวันข้างหน้านะคะเพื่อความสุขความสำเร็จของตัวเองในวันข้างหน้านะเพราะเห็นว่าคุณพร้อมแล้วล่ะนะคะความมั่นใจในตัวตนของคุณนะคุณมีเต็มเปี่ยมเลยนะคะคุณอยู่ได้คุณฐานะการงานคุณมั่นคงฐานะการเงินคุณมั่นคงคุณไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงิน แบบนี้ดีกว่านะคะที่ตัวตนของคุณจะฟ้องขึ้นมาโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนโสดค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสด ขอดูคนโสดนิดนึง โสดกรกฎ อือหือ อู้ เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่เอง เพิ่งจบกับความรักมาเองนะคะ เขาบอกว่าชาวโสดกรกฎมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะเลยนะคะปัญหาอดีตความรักปัญหาศัตรูคู่แข่งหรือปัญหาศัตรูทางใจนะคะหนามทิ่มแทงใจคุณไม่เอาแล้วคุณจบแล้วนะคะคุณไม่อยากจะไปพัวพันเรื่องตรงนั้นอีกแล้วคุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะเขาบอกว่าคุณเหนื่อยแล้วเหนื่อยสู้รบปรบมือเอาต่อให้พูดหนามทิ่มแทงใจ ก็เกิดขึ้นเชียวโอเคค่ะนะคะ หาความสุขเข้าหาตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างของชาวกรกฎคนโสดช่วงนี้คุณพยายามค้นหาความสุขตัวเองนะคะคุณพยายามหาความเสร็จเอ่อเขาเรียกว่าหาความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ชาวกรกฎคุณอาจจะมีความสำเร็จหรือมีความสุขในเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้าเรื่องของเขา อ่าคนในอดีตคุณไม่เอานะคะตรงนี้แล้วเร็วๆนี้ค่ะนะคะยินดีกับชาวโสดกรกฎด้วยนะ นะคะอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณศึกษาดูใจแต่เรามองว่าเป็นการศึกษาดูใจมากกว่าเป็นการคบหากันแบบว่าค่อยๆนะคะค่อยๆซึมซาบค่อยๆพัฒนากันไปค่อยๆเรียนรู้รู้จักกันไปขอความมั่นคงให้แน่นอนให้ชัวร์ก่อนนะคะตรงนี้ของชาวกรกฎ มีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นมาค่ะชาวกรกฎจริงๆเขาบอกมาว่าคุณมีความพร้อมสรรพทุกสิ่งอย่างเลยด้วยตัวตนความเป็นชาวกรกฎเองความเป็นแม่บ้านแม่เรือนความเป็นแม่ศรีเรือนความเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนอะไรประมาณนี้นะคะคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพร้อมสรรพเลยครบถ้วนหมดแล้วแต่เรื่องราวของความรักมันเหมือนกับว่าคุณพอแล้วคุณไม่ได้ไขว่คว้าอะไร นะคะเหมือนกับมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนให้คุณศึกษาดูใจแต่คุณก็ไม่ได้ดิ้นรนนะคะคุณก็ขอศึกษาดูใจให้มันชัวร์ให้มันชัดเจนแล้วขอพร้อมนะคะพร้อมที่จะอยู่กินพร้อมที่จะตกลงแต่งงานนะคะนี่คือเรื่องราวของคนโสดค่ะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาที่ดีด้วยนะคะเปิดใจได้เลยค่ะการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ของชาวกรกฎ มาหาคุณแล้วนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเองมากนักนะคะอย่ามัวแต่วิตกกังวลว่ารักครั้งใหม่จะไม่ดีไม่ได้เสียหายอะไรเลยค่ะนะคะเขาบอกมาชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณต้องศึกษาดูใจนะคะ อย่ามัวแต่คิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสในความรักครั้งใหม่นะ คุณน่ะใจของคุณน่ะคุณยังคิดอยู่เลยว่าคุณ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีโอกาสความรักครั้งใหม่เพราะคุณเพิ่งผิดหวังมาน่ะ และอีกอย่างหนึ่งใจของคุณลึกๆจริงๆอ่ะคุณจบมาก็ตามทีเหอะคุณพยายามลืมเรื่องราวอดีตคุณไม่พยายามไขว่คว้า ในเรื่องราวของความรักก็ตามทีแต่แผลมันอยู่ในใจของคุณนะคะนะคะ ขอดูหน่อยนะคะตรงนี้ ยินดีกับว้าว มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว นะคะชาวกรกฎคู่รักคู่ครองนะคะรักที่ดีรักครั้งใหม่นะคะเปิดใจศึกษาดูใจและความรักของคุณจะค่อยๆมั่นคงนะคะเขาบอกมาแบบนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสมากๆจากชีวิตที่มัวหมองมาจากชีวิตที่เศร้ามาจากชีวิตที่ล้มเหลวมานับจากนี้ไปนะคะการเริ่มต้นใหม่ความรักครั้งใหม่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วชัดเจนแล้วมั่นคงเมื่อไหร่คุณวางอนาคตได้เลยค่ะนะคะวางแผนอนาคตได้เลยนะคะมีมีเรื่องราวของการตกลงปรงใจด้วยอีกต่างหากมีเรื่องราวของการตกลงความชัดเจนนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะชัดเจนตรงนี้หมายถึงว่าเป็นคู่นะคะเพราะคู่คนใหม่เข้ามาแล้วนะคะไม่ได้เข้ามาเล่นๆไม่ได้เข้ามาแค่คุยกันแล้วก็หายไปเลยไม่มีนะคะเป็นคู่ครองที่ลงตัวที่พร้อมแต่งงานพร้อมอยู่กินบางคู่ไม่ได้แต่งงานสังคมสมัยนี้มันย่อมหมายถึงว่าพร้อมอยู่กินทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นชีวิตของชาวกรกฎนะคะชีวิตเดิมของชาวกรกฎพอละกรกฎตายไปละพอละนะคะหัวใจเดิมๆจบสิ้นกันทีนะคะ ยินดีกับชาวกรกฎมากๆค่ะนะคะยินดีมากๆดูดีๆนะคะชาวกรกฎ ความรักของคุณมาเยือนแล้วนะ คู่ครองค่ะพร้อมอยู่กินค่ะนะคะค่อยๆเติบโตกันไปค่อยๆบ่มความรักกันไปความรักของคุณเหมือนกันการสะสมน่ะนะคะความเหมือนการสะสมประสบการณ์เหมือนการสะสมเอ่อ ความรักอะไรประมาณนี้นะคะ เพาะบ่ม ค่อยๆเติบโตกันขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่ว่าชาวกรกฎ ต้อง active ตัวเองหน่อยนะเพราะเขาเห็นก็เขาชี้แนะมาว่าชาวกรกฎคุณไม่ค่อยจะ active ตัวเองเพราะว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องของงานมากๆนะคะชีวิตมีเรื่องอะไรที่คุณต้องทำ นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเพิ่งเจ็บกับความรักมาหัวใจของคุณคุณก็ยังยังเลยไม่พร้อมอ่ะนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้น เขาก็แนะนำคุณมาแล้วค่ะนะคะอะไรก็ตามที่ยื้อมาแล้วในใจอะไรก็ตามที่คุณ เสียใจอะไรก็ตามที่คุณยังมองหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้เขาบอกว่าให้คุณปล่อยวางซะแล้วเริ่มต้นใหม่สู้กับชีวิตนะคะสู้เพื่อความรักของตัวเองแล้วก็สู้เพื่อหัวใจของตัวเองด้วยคู่แท้อ่าคู่แท้แต่บนโลกใบนี้ไม่ทราบว่ามีคู่แท้หรือเปล่าแต่จะบอกได้เลยว่าคู่ครองเข้ามานะคะให้คุณค่อยๆเติมเต็มกันเพาะบ่มกันไปเพาะบ่มความรักนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าค่อยๆเรียนรู้กันแล้วความรักครั้งนี้จะมั่นคงเองแล้วก็ได้อยู่กินกันด้วยนะคะเรามองเห็นว่าได้อยู่กินกันคลิปนี้ของชาวกรกฎก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็ ยินดีกับชาวกรกฎนะคะ คนโสดมีคู่นะคะมีคู่คู่ที่ดีมาแล้วค่ะเปิดใจค่ะเปิดใจอย่าคิดว่าคนที่คุณเคยรักคุณกลับไม่ได้แล้วคุณก็ถอดใจไม่ใช่นะคะคู่ที่ดีกำลัง คุณกำลังเผชิญอยู่ในวันข้างหน้านี้ รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆรักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ